ป๊าด เห็ดมาออกหลายครับ ถ้วยจักบาทครับนี่ เห็ดระโงก
ระโงก 150
150
นี่ 50 บาท
เห็ดอีหยังครับ
อันนี้เห็ดผึ้ง
เห็ดเผิ้ง โอ้ย ระโงกซะมางามเลย
ระโงกไข่มดแดงเด้อ
ป๊าด จิโธ่ ระโงกไข่มดแดง อันนี้ก็ 150 บ่ครับ
จ้า 200 จ้า
200 ป๊าด เห็ดระโงก
เก็บได้ส่ำนั้นแหละ
เอ้ย แต่แซ่บแท้ เห็ดปวกจักบาทครับนี่
ปวก 150
ติ อ้าว บ่คืออยู่ติเห็ดปวก เออ เห็ดปวกหยัง เห็ดปวกถ่าน
แดง เห็ดปวกฟาน
โอ้ เห็ดป่าหลายเลยครับ จานจักบาทครับ ระโงก
อันนี้ 180
180 เห็ดปวกไหมพี่น้อยนะ
ปวกบ่ค่อยได้มี
ติ
นี่ นี่
นี่ นี่เห็ดปวก อ๋อ จักบาทนี่ครับ จานนี่
อันถาดนั้น 130
130
นี่น้อยๆ นี่
อันนั้น 280
แล้วอันนี้ดิ
อันนี้ 120
เห็ดปวก
ตอ จักจั่นอ่อน
อ๋อ ตอ
ตอ ตอ ตอ
ถุงจักบาทนี่ครับ
200 ค่ะ
200 โอ้ จักจั่นอ่อน 200 คือกัน
แม่นค่ะ 200
อันนี้แซ่บค่ะ
ได้ครับ ไปตำ
แม่น แซ่บค่ะ ถุงละ 100 ก็มีค่ะ จักจั่นอ่อน
อ๋อ ได้ปะครับ
แต่จะมั่น แต่จะมั่น
ปลาหยัง ปลาบึกบ่ครับ
ปลาปึ้งครับ
ปลาปึ้ง
อันหยังค่ะ
ครับ
ถามได้นะคะ
นี่สุดแนว ยังเช้าอยู่นะครับเนาะ ของเช้าๆ มี แม่น มีส่ำกันนี่ละ ปลา ตัวจักบาทครับเนี่ย
เจ๊ปลาปึ้งจักบาท
เอา เดี๋ยว หาบ่นี่เที่ยงค่อยสิเข้ามาซื้อแล้วครับ เล็กน้อยคนละ